สวัสดีจ้า กลับมาพบมูลออร์คิด by เจสสิก้าอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะพามานำเสนอกล้วยไม้ที่แบบว่า เลี้ยงง่าย ดอกใหญ่ สีสัน สวยสดงดงาม มีกลิ่นหอมและออกดอกได้เรื่อยๆ ได้ทั้งปีเลย เนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เป็นลูกผสมของเมืองนอก เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังมาดูกัน แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิมนะคะน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้างถ่ายคลิปก่อน เนาะเดี๋ยวเรากลับกล้องหลังแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เรามาดูลำต้นเขาก่อนเลย นี่ถ้าดูเผินๆเราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นแคทลียาแน่นอน นี่เลย ตัวนี้ลำต้นเขาก็จะ แห้งๆผอมๆเรียวๆ เป็นลักษณะเด่นของเขาอยู่แล้วนะจ๊ะ ลำจะแห้งๆเรียวๆ นี่ให้ดูลำก่อนแต่ดอกยังไม่ให้ดู ให้ดูลำดูใบ ไว้เห็นยัง เห็นยัง โอเค นี่ วันนี้เราก็จะมานำเสนอตัวนี้จ้า ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Cattleya aclandiae hybrid นะจ๊ะ ซึ่งเป็น ไอตัว aclandiae เนี่ยจะเป็นไม้พันธุ์แท้อเมริกาใต้ นี่ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นลูกผสมก็คือผสมเข้าตัวเองก็คือ aclandiae เข้า aclandiae เข้าตัวเอง นี่ดูสิ ดอกเขาใหญ่ ก็มันไม่ใหญ่มากก็คือกลางๆดีกว่า แต่ว่าสีสันเขาสดใส สวยสดงดงามแบบว่าแจ่ม ก็คือลักษณะเด่นของ aclandiae ก็คือจะเป็นกล้วยไม้ที่มีดอก โทนสีออกเหลืองแดงน้ำตาล ม่วงประมาณนั้น นี่ แต่ปากเขาสวยมากเลยนะ ปากเขาก็เป็นกระโปรงเนี่ย กระโปรงสีชมพูเข้มเลย ดูสิ กลีบดอกเขาก็จะลายบางต้นก็จะเป็นลายเหลือง กลีบเหลืองลายแดง กลีบน้ำตาลลายแดง กลีบแดงลายน้ำตาลอะไรพวกนั้นประมาณนั้น เรามาดูมุมกว้าง เป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกได้เรื่อยๆ ตามความสมบูรณ์ของลำต้น นี่ และดอกมีกลิ่นหอมเลยนะจ๊ะ เราดูดอกนี้ จ้า นี่ดอกมีกลิ่นหอมตะกี้แม่ค้าขายไก่ย่างตะโกนเรียก นี่ ตรงจมูกเขาอะจมูกเขาปากเขาคือแบบว่าเป็นระบายสวยมากดูสิ สีชมพูแบบ น่ารัก นี่ ลำต้นเขาจะเรียวๆแห้งๆนี่คือเป็นปกติเป็นธรรมชาติของเขานะคะไม่ใช่ว่าเขาจะตายหรือยังไงนะคะเดี๋ยวเผื่อลูกค้าถ้าใครรับไปเลี้ยงแล้วคืออาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมลำมันเหี่ยวลำมันแห้งอย่างนี้ไม่ใช่นะคะมันไม่ตายแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของชนิดนี้เลย นี่ดอกมีกลิ่นหอม นี่เดี๋ยวชอบกระโปรงเขามากดอกกลีบหนา กลีบหนาและหนักดอกหนักอยู่นะ จนต้องเอาลวดมัดไว้นะเพราะว่าดอกมันหนักแล้วมันห้อยลง มันจะหัก นี่อยู่ระยะห่างจาก กระถางประมาณ1 เมตรก็ยังได้กลิ่นหอมหวานๆเลย นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ราคาไม่แพงนะ การดูแลรักษาไม่ยากค่ะเลี้ยงง่ายปล่อยไว้ตามมีตามเกิดมันก็ออกดอก เพราะน้องเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเนี่ยดูนี่คือทิ้งไว้เฉยๆก็กอใหญ่ เห็นไหม นี่ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ กอที่จำหน่ายจะเล็กลงมาจะไม่ขนาดนี้นะคะอันนี้จะเป็นกอที่เอาไว้เลี้ยงเอง กอที่จำหน่ายก็อยู่ที่180 บาทนะจ๊ะ นะเดี๋ยวก็ยังไงถ้าใครชอบใครอยากสะสมก็แอด ID ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า